สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ได้ออกมาอีกนะครับ ค่อนบ่ายพาอาจารย์ เอาเจ้าฟ้าประทานออกมานะครับ มื้อเช้าเอาออกมาบ่ได้ติดไมค์นะครับ ขันอยู่นะครับ มื้อเช้าก็ขันอยู่นะครับ พอดีใส่คราวหนึ่งเจ้าของนาเพิ่นมาตัดใบข้าวก็เลยได้เอากลับบ้านนะครับ พอดี FC ก็เอาเพนียดมาให้ แก้ไขให้ มาแต่โขงเจียมนะครับ ก็เลยได้ฟ้าวกลับ พอดีช่วงค่ำก็เลยเอาออกมาอีกนะครับ นกใหม่ออกมาอีกคือเก่านะครับ FC เดี๋ยวผมจะใส่บริเวณนี้นะครับ ลองเบิ่ง มากับน้องนะครับ ครับ น้องก็ใส่กำลังแต่งค้อนนะครับ นกใหม่คือกันนะครับ น้องนกได้มาจากอำเภอเขื่อง เพิ่งเอาออกเทื่อแรกก็ได้โลดนะของน้องนะครับ เอามาครั้งสองของผมก็คือกันครับ ใหม่ยังบ่ทันได้จับเฉลยได้ เดี๋ยวผมจะใส่ต้นนี้นะครับ FC จั่งมาลุ้นกัน เพิ่นจะปากจะว่าจะขันบ่นะครับ เพิ่นจะปากจะว่าจะขันบ่นะครับ นกของน้องก็ใส่บ่ไกลกันนะครับ ใส่ข้างๆกัน พอได้ตั๋วกันขัน นกใหม่นำกัน นกของผมจะเป็นเสียงกลางนะครับ ของน้องจะเป็นนกเสียงน้อยนะครับ เป็นเสียงขัดกันอยู่นะครับ คงจะขันไวอยู่ ขออนุญาตแต่งค้อนแป๊บนึงครับ FC ค้อนตัวใดมันหนาก็กอออกนะครับ ระยะไกลๆ หลังจากใส่นกแล้วก็งัวพานกใหม่ <laughs> งัวว่าแล้วก็รถไถมา <laughs> มีแต่แล้วครับนกใหม่มื้อนี้หมานแต่เป็นนกต่อนี่บ่ทนแต่อาจารย์ที่ FC ที่ถามสื่อถาม
บัดนี้
เสียงกลาง
ภาพเจ้าก็สิเข้าไปใน เขาก็สิเห็นภาพเจ้าอยู่บ่
ครับ เห็นเบิด
โอ้
เห็นเบิด ไปคนเบิ่งอยู่หั่นประมาณ 5-6,000 คน
โอ้ เดี๋ยวนี้จักคนใหญ่
เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันน่ะอัปโหลดคลิปอยู่
บ่
เอาไปอัปโหลดเอาไปตัดต่ออยู่นะก็เห็นที่ตัวใหญ่ก็สิเห็นเอาหวัดดี FC ผมเนี่ย
สวัสดีครับพ่อใหญ่มาเลี้ยงควายดอก
เรามาเลี้ยงควาย
เคยเห็นลูกเคยเห็นหลานข่อยเขาเปิดขึ้นนะข่อยว่าหวัดดีแน่พ่อใหญ่มาเออก็ว่ายกมือหวัดดี
วันครับมาหาพ่อหนูพ่อหนูมาคุยกับผู้เฒ่าเลี้ยงควาย วันไปอีกแล้วครับเดี๋ยว
ม่วนเลยลูก
ติดตามเบิ่งครับนกก็สิคันบ่คันบาทนี่นกไม้ตื่นนกรถที่ตอกแขนมาพาวนะเอา
ลูกนี่
ติดตาม
ม่วนอยู่
ครับ เหยียบแล้วนะครับ นกเสียงกลางนะครับ เอฟซี อาจารย์ทุกท่าน เจ้าประทานพรนะครับ เอาออกมื้อเช้านี่ก็ขันอยู่นะครับ ขันอยู่ก็เจ้าของนาเพิ่นมาตัดหญ้าตัดใบข้าวนะครับ ผมก็เลยปลด พอดีก็ฟ้าวไปหาเอฟซีทางโขงเจียม เพิ่นมาหา เอาเพนียดมาให้ แก้ไขให้นะครับ ก็ได้ฟ้าวเมือ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ เอฟซี ว่านกตัวนี้ เนี่ย ความคู่ความนะครับ เข้าของน้องงวดก่อนนี่ นกกดแซงเหยียบก่อนนะครับ ก็เลยบ่ได้ มาตายก็มาตายให้นกใหม่นะครับ นกออกครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นกเก่งๆ ส่วนมากจะตายนกใหม่นะครับ นกเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่นะครับ เฮ็ดให้เพิ่นได้ใจนกป่า บ่คุ้มเพิ่นแฮงนะครับ ทำทรงย้านเพิ่นแหน่กระเทินนะ เพิ่นเข้าถึงเพนียดนะครับ ไปเบิ่งเพนียดค้อนสั้นๆ นะครับ อาจารย์ เป็นจั่งใดคือเหยียบ ค้อนยาว ความคิดของเฮาลางเทื่อว่ามันสิเหยียบไว ลางเทื่อถืกนกเก่งนกนั่นก็บ่ค่อยอยากเหยียบนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะคือกันนะครับ อาจารย์ เอฟซี ให้วิเคราะห์พิจารณาเอา เดี๋ยวไปเบิ่งค้อนเพนียดสั้นๆ นำกันนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงได้อยู่นี่นะครับ กกนี่นะ ตอนแรกมันก็มาต้นนั้นนะครับ นกต่อดึงโฉบเขาเลยนะครับ เป็นจั่งใดคือลงคู่กันบ่หลายบทนะครับ ก็ลงใส่ค้อนเพนียดสั้นๆ เลยนะครับ มาพิเคราะห์พิจารณานำกัน เอฟซี อาจารย์ทุกท่านนะครับ เขาเจ้าประทานพรนะครับ ครับ ก็ดีแน่ละครับ นกใหม่กำลังเห็นหมู่ถืกนะครับ ธรรมดา ครับ เนี่ย ความคู่ความนะครับ นกป่าตัวนี้ครับ อาจารย์ สวยบ่ครับ ครับ ค้อนสั้นๆ นะครับ เพนียดค้อนสั้นๆ นะครับ บ่ค้อนยาวนะครับ ไปมาง่าย ถือง่าย บ่เกะกะนะครับ ใส่รถใส่รางมอเตอร์ไซค์ก็ง่ายนะครับ เอาขึ้นต้นก็สอดเข้าอุ้มง่ายนะครับ ครับ บ่จำเป็นต้องเป็นค้อนยาวนะครับ ครับ นี่ครับ FC ครับ ตัวแรกของเจ้าประทานพรนะครับ เสียงกลางเฮียกความคู่ความนะครับ อยู่ละแวกใกล้เคียง อยากได้ก็เอาไปค้ำไปคูณนะครับ นกตัวนี้นะครับ สวยนะครับ ครับ